เพื่อนๆดูใครก็ได้หนึ่งคนนะครับ เหรียญห้ากับเหรียญสิบนะใครก็ได้หนึ่งคนนะครับ พิมพ์มานะครับชอบเหรียญห้าหรือเหรียญสิบ กลนี้มันชื่อกลว่า เหรียญล่องหน เดี๋ยวผมจะหยิบเหรียญออกมาเหรียญหนึ่งจะให้ผมหยิบเหรียญห้าหรือเหรียญสิบพูดมาพิมพ์มาเลย ใครก็ได้พิมพ์มานะครับพิมพ์มานะครับนิววราเทพบอกว่าเหรียญห้านะเดี๋ยวผมจะหยิบเหรียญห้าออกมานะ เดี๋ยวหยิบก่อน อันนี้เอ้ยนี่เหรียญใหญ่เว้ยอันนี้เหรียญเล็ก เห็นเหรียญห้าไหมครับ เห็นเหรียญห้าที่ผมหยิบไหม เนี่ยวางไว้ เห็นไหมครับ ไม่เห็นทำไมไม่เห็นก็มันเป็นเหรียญล่องหนไง แต่เหรียญห้ามันออกมาแล้วจริงๆนะ ไม่เชื่อดู ไม่เชื่อดู ในมือผมแม่งเหลือแต่เหรียญสิบ บางคนบอกเฮ้ยขอดูข้างหลังได้ไหม ได้สิ เหลือเหรียญสิบเหรียญเดียวเลย เอาเหรียญห้าหายไปแล้ว อ้าวอ้าวอ้าวเหรียญห้าหายไปไหนกำไว้อันนี้เหรียญอะไรนี่เหรียญอะไรนี่เหรียญสิบนะเอาเหรียญห้าหายไปแล้วเหรียญห้าอยู่ไหนเหรียญห้าอยู่ไหนอ่า บางคนบอกเฮ้ยมาแล้วยังยังไม่มา นี่เหรียญสิบอยู่เหรียญสิบอยู่นะ เหรียญห้าอยู่นี่ เหรียญห้าอยู่นี่ที่เราวางไว้ตะกี้ไง หยิบเหรียญห้าขึ้นมา โยนไป เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ ออกมาเลย สวยๆเลยนะ กำไว้นะครับกำไว้นะครับ กำไว้กำไว้อืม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 บี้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 ไปละ สลายละสลายละ สลายแล้ว เหลือเหรียญสิบเหรียญเดียวเห็นไหมขอดูข้างหลังได้ไหมช้าๆนะ ขอดูข้างหลังได้ไหม ช้าๆ แม่งหายไปเลย กำกำกำ ขยี้ขยี้ขยี้มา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  มือเดียวเลยเยี่ยมืออื่นไม่เกี่ยวเลย นี่ แซนด์วิชเหรียญเข้ามือถือเล่นได้หมดเลยกลนี้มันคือกลอะไร กลนี้มันคือกลเหรียญสิบวิเศษ มันคือเหรียญสิบวิเศษเลย แต่ว่า มันเป็นรุ่นพิเศษไงใครซื้อไปแล้วเห็นความลับแล้วคุณจะทึ่งชุดละ สองพันห้าร้อย บาทโอ้โหเฮียเหรียญสิบไป สองพันห้าร้อย แพงยังวะไม่แพง ไม่แพงบอกเลยว่าไม่แพง ไม่แพงครับไม่แพงครับถ้าคุณเห็นนะไม่แพงครับ นี่นะครับไม่แพงครับนี่ครับ เหรียญห้าครับเหรียญสิบครับ นี่ครับดีดนิ้วหนึ่งทีครับ เสกเหรียญห้าออกมาได้ครับนี่ครับ ไม่มีแพงครับ ไม่มีแพงครับนี่ครับ นี่ครับ เหรียญห้ากับเหรียญสิบนี่กำนะครับ เหรียญห้าหายไปนะครับ นี่ครับ เหลือแต่เหรียญสิบครับ ไม่แพงครับ นี่ฮะ สุดยอดมากครับ งานแบบ งานแม่งสวยจริงนะครับ งานแม่งสวยจริงนะ ดูดิ แม่งร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ เออ เนียนกิฟใช่ สองพันห้าร้อยบาทนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเปิดให้จองนะ อ่า เหรียญสิบวิเศษรุ่นพลัสนะครับ